สรุปซีรีส์ YumiCells ตอนที่ 8 เรื่องราวของ YumiCells ในตอนที่ 8 ยูมีได้เจอกับแฟนเก่าอย่างอูกีที่งานแต่งงานของเพื่อนขณะที่เธอไปกับอุง ที่เธอขอร้องให้มาร่วมงานกับเธอ อูกีพูดถึงเรื่องที่เธอโม้ไว้ต่อหน้าอุงทำให้อุงแปลกใจ และเธอก็ได้เล่าความจริงให้อุงฟัง ทั้งคู่เข้าใจกันและยังหนุ่งหนิงกันอย่างดีจนคนดูต้องรู้สึกอิจฉา แต่ข่าวลือก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ยูมีที่เริ่มมีประกายความหวังของการได้แต่งงานในอนาคตก็รู้สึกว่าตัวเองจะต้องดูดีกว่านี้จึงได้เริ่มที่จะควบคุมน้ำหนักและไปวิ่งออกกำลังกาย ขณะที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีซอแซอีเพื่อนร่วมงานของอุงก็ดูเหมือนว่ากำลังจะสร้างปัญหาเพราะอยู่ๆเธอก็ย้ายเข้ามาพักที่ตึกเดียวกันกับอุงยูมีเริ่มออกไปวิ่งที่สวนสาธารณะในตอนเช้า มีคนแปลกหน้าปรากฏตัวเข้ามาในชีวิตเธอขณะที่ความรักของเธอกำลังผลิบานไม่ว่าใครคนไหนหน้าตาเป็นยังไงเธอก็ไม่ได้ใส่ใจทั้งนั้นจนวันหนึ่งเมื่อเขาเข้ามาคุยกับเธอ ยูมีพบกับชายแปลกหน้าอีกครั้งหนึ่งคนที่ท่าทางเหมือนว่าจะรู้จักเธอแต่เธอไม่ยักกระจำได้กว่าจะคิดออกก็เกือบจะเข้าใจกันผิดเลยทีเดียวชายแปลกหน้าทักทายพร้อมกับแนะนำตัวและยังบอกว่าเขาเก็บร่มของเธอได้และอยากจะส่งคืนให้เธอ เขาคือยูบาบีหนุ่มหล่อหน้าใหม่จากฝ่ายการตลาดที่เพิ่งย้ายเข้ามาจากสาขาอื่นแถมยังย้ายบ้านมาอยู่แถวเดียวกันกับยูมีอีกด้วย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เจอเขาบ่อยๆจนยูมีชักระแวงว่ายูบาบีคนนี้จะเข้ามาจีบเธอหรือเปล่าแต่จากการพูดคุยกันก็ได้ทราบว่า ยูบาบีคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว เหล่าเซลล์สมองจึงหาข้อสรุปว่าเขาคงแค่อยากจะมาเป็นเพื่อนกับยูมีละมั้งเซลล์นักสืบจึงสรุปว่าให้คิดซะว่าเขาเป็นเพื่อนสาวก็แล้วกันแล้วทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น เมื่อคิดได้แบบนี้ยูมีจึงได้คิดเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องราวของซอแซอี เพื่อนผู้หญิงที่ทำงานในที่เดียวกันกับอุงว่าก็คงจะเหมือนกันนั่นแหละไม่น่าจะมีอะไร ยูมีและยูบาบีทั้งสองคนได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตพร้อมกับได้ข้อมูลใหม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างยูบาบีกับแฟนสาวเริ่มจะมีสถานการณ์ไม่ค่อยดีนัก ไม่ต่างกับยูมีที่ความสัมพันธ์ของเธอกับอุงต้องสั่นคลอนอีกครั้งเมื่อยูมีได้รู้ว่าซอแซอีย้ายมาอยู่บ้านในตึกเดียวกันกับอุงด้วยตัวของเธอเอง เซลล์อารมณ์ที่ถูกขังไว้นานถึงกับต้องแหกคุกออกมา หรือว่าความไว้ใจที่เธอมีให้อุงมันจะจบลงตรงนี้นะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตามต่อได้ใน YumiCells ตอนที่ 9 นะครับ